สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาแต่งรูปกันนะครับ มาที่แอป meitu หรือว่า meitu นะครับ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ สำเนียงจีนไม่ไหวเลยนะครับ วันนี้นะครับเรามาต่อกันนะครับ อี พี นี้เราก็จะมาโหมดตรงนี้เลยปรับแต่งนะครับ เมื่อคราวที่แล้วเราไปหมวดรูปภาพเลยนะครับ คราวนี้มาปรับแต่งบ้างนะครับ ซึ่งรายละเอียดค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ไป เราไปเลือกโหมดนี้เลยนะครับ แล้วก็เลือกรูปภาพมานะครับถ้าโหมดนี้ก็จะเน้นเกี่ยวกับการรีทัชเป็นส่วนใหญ่นะครับ ขออนุญาตเอารูปผมแล้วกันนะครับ เพราะว่าจะได้เห็นความเหียกของหน้าเยอะๆนะครับ อย่างนี้ อ่า ทีนี้เราก็จะปรับแต่งนะครับ อ่ะ เพราะว่าหน้ามันไม่ใสเนี่ย มันจะดูง่ายหน่อยนะครับ เพราะว่าหน้า ผมจะพีชีพเองนะครับ อ่า มาดูกันนะครับ สำหรับโหมดนี้นะครับ กดเข้ามาชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับ มันก็จะเป็นเกี่ยวกับการปรับแต่งใบหน้าซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ มา มาดูกันนะครับ ก็ด้านบนนะ แบ็กกลับไปบันทึกนะครับอันนี้ก็เป็น layer นะครับ กดเข้าไปปุ๊บก็เป็นชั้น layer บอกว่า ทำอะไรมาบ้างนะครับ ส่วนตรงนี้ครับ อันนี้คือในกรณีที่มีใบหน้าหลายใบใช่ไหมครับ อันที่เราเลือกนะครับ เป็นสีแดงๆอ่ะ อันนี้คือการที่เราจะปรับแต่งอันนั้นนะครับ ส่วนอันนี้จะไม่ถูกปรับแต่งนะครับ ถ้าอยากเปลี่ยนก็แตะเข้าไปที่ใบหน้านี้นะครับ หรือว่าสลับมาเป็นใบหน้านี้ อ่า เห็นไหม เอาใบหน้าผมแล้วกันนะครับ ใบหน้าผู้หญิงเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับ เอาหน้าผมแล้วกันนะ อ่า เราเลือกหน้าก่อนนะครับ ทีนี้ มันก็จะมีคำสั่งด้านล่างเห็นไหมครับเพื่อนๆ อ่า คล้ายๆกับโหมดแต่งรูปธรรมดาแหละครับเนี่ย อ่า retouch นะครับ แม่แบบของการ retouch นะครับ เขาก็จะแยกมาเป็นแบบของการ retouch เลยนะครับ ถ้าเป็นหมวดที่แล้วอ่ะ เป็นรูปภาพมันก็จะมีการตกแต่งเฉพาะรูปภาพใช่ป่ะ อันนี้ก็จะเป็นแม่แบบของใบหน้าอย่างเดียวเลย อ่ะ เดี๋ยวผมหาของผู้ชายมีไหมเนี่ยไม่มีของผู้ชายซะด้วยนะครับ แม่ไม่มีไม่เป็นไร เราเอาอ่าที่มันดูเข้มๆหน่อยอย่างอันนี้แล้วกันนะครับ อ่าเดี๋ยวก่อนค่อยตีปุ๊บ เอาอันที่สองแล้วกันนะ วี เก้า วี ศูนย์ เก้า ปุ๊บ เออ ดีขึ้นนะครับ เพื่อนๆสามารถเช็คตรงนี้ได้นะว่าเราไปเลือกตัวเสียตังค์หรือเปล่านะ กดเข้าไปดูที่ชั้น layer มันมีรูปมงกุฎหรือว่ามีเพชรหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีก็ปลอดภัยนะครับ นี่เห็นไหม หน้าผมก็ถูกปรับแล้วนะ ดู before ครับ เห็นปะ after เห็นไหมจริงๆ ถ้าเอาแค่นี้ก็ได้นะครับ ก็ได้เหมือนกัน อ่ะ ลอง ลองเป็นน้องผู้หญิงบ้างนะครับ นี่เห็นปะ เห็นไหม ทีนี้เรามาดูโดยรวมกัน เห็นไหมครับ ก็ปรับทั้งสองคนเลยเห็นไหมครับ แตะทีละอันมันก็ปรับทีละคนไง เออ เห็นไหม ก็จะเป็นโทนเดียวกันนะครับ ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะครับ ง่ายๆ เอาแค่นี้จบนะครับ หรือว่าอยากจะปรับต่อ อ่ะ มาปรับต่อ อ่ะ เราไม่เอาแม่แบบใช่ไหม เรามาตรงนี้ อัตโนมัติล่ะ อันนี้เลือกที่หน้าผมอยู่นะ อัตโนมัติปุ๊บ มันก็จะฟริ้ง โอ้ใสเลยไหมครับ ซึ่งอัตโนมัติเนี่ยก็จะมีหมวดให้เลือกเหมือนกันนะครับ มีทั้งฟรีแล้วก็เสียตังค์นะครับ เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเนาะเพื่อน เยอะเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะวันไหนนะครับ เห็นไหม ผมชอบอันเนี้ยธรรมชาติ แสงมันเป็นแสงอมเหลืองดีนะครับ ถ้าเป็นอันอื่นเมื่อกี้มันอมฟ้า แต่ผมเห็นของผู้ชายอีกอันนึงนะครับ ผู้ชายคือ อันที่ อันนี้ อันนี้เลือกไปแล้วเท่นะครับ เอาอีกอันหนึ่ง เห็นอีกคนหนึ่ง อันนี้ เท่เท่ โอ้ ลองเลือกดูสิ อ่ะ เฮ้ย ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะครับ เพื่อนๆก็สามารถปรับเปอร์เซ็นต์ได้ ถ้าไม่อยากให้มันโดดเกินไปนะครับ เนี่ย ถ้าปรับสุดเห็นปะ เสื้อมันจะเหลือง มันจะไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่ ก็ลบลงมาหน่อย เห็นไหม เอาพอดีพอดีนะครับ เนี่ย แค่นี้นะครับ เลือกได้ง่ายๆนะฮะ ต่อไปนะครับ ต่อไป ต่อไปก็จะเป็นเมคอัพนะครับ เล่นเมคอัพอย่างเดียวเลยนะครับ เมคอัพปุ๊บ นี่ เลือกเลยครับ จะปรับตรงไหน ลุค ลิปสติก คิ้ว แต่งตา contour นะครับ เอาคิ้วแล้วกันเนาะผู้ชาย เดี๋ยวผมเอาทรงที่มันแบบ มาตรฐาน ปุ๊บ โอ้โห เห็นไหม เข้มเลยนะครับ เข้มเลย ปุ๊บ โอ้ อันนี้ก็ได้หนาดีนะครับ หนาแน่น สามารถกดเข้าไปแล้วก็ปรับได้ไหม อ๋อ มันลบได้ มันลบได้นะครับ ลบได้ ลบได้ อ่ะ เอาตามที่เขาไอ้นี่ไว้ให้แล้วกันนะครับ อ่า แล้วก็จะมีอย่างอื่นให้เลือก เพื่อนก็เลือก แล้วก็ปรับเอาเองแล้วกันนะครับ หล่อแล้ว นี่ ชินจังละ ต่อไปนะครับ มาดูเมคอัพอีกที มีอะไรอีกที่เราตกหล่น อ่ะ ไม่มีแล้วนะครับ มีแต่ตัวย่อยๆ เพื่อนๆก็สามารถเลือกนะครับ เนี่ย ด้านบนด้านล่างนะครับ เลือกตามฟอนต์ที่เขาเขียนให้เราเลยนะครับ โอเค ผ่านนะ ต่อไปก็จะเป็นแปลงโฉมนะครับ แปลงโฉม นี่ แปลงโฉมก็ อ่ะ ก็จะเป็นเรื่องของสัดส่วนใบหน้า เริ่มตั้งแต่อันนี้แล้วกันเนาะ สาม ดี ก็คือหน้าเนี่ยครับ ถ้ามันหันผิดก็ดึงขึ้นดึงลงได้นะครับ นี่หันเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ น่ากลัวจริงนะครับ อ่ะ ว่าไปนะครับ แล้วก็สัดส่วนนะครับ เนี่ยสัดส่วนก็เลือกเอานะครับ จะเอาส่วนตรงไหน หน้าผาก อ่ะ สมมติหน้าผากกว้างไป กว้างเกิน อ่ะ แคบไปอย่างเงี้ย ก็ปรับเอาเอง ครึ่งล่างนะครับ ครึ่งล่าง โหนก อ่ะ หน้ากว้าง เลี้ยว เห็นไหม ผู้หญิงเขาจะชอบแต่งกัน โหนก อ่ะ คาง คางยาว อ่า ต่อไปคิ้ว อ่า ตา จมูก ปาก แต่งเอาโลด แต่งเอาโลดนะครับ ไม่ ไม่งงหรอกเนาะ ต่อไปหุ่นนะ หุ่น หุ่นเพียวนะครับ อ่า อันนี้ก็จะมีแบบอัตโนมัติปุ๊บ อันนี้แต่งอัตโนมัติก็ใช้มือถูนะครับ อัตโนมัติ อันนี้อาจจะไม่ อาจจะดูไม่ค่อยออก เพราะว่าบางทีรูปมัน มัน มันไม่ได้เป็นรูปยืนนะครับ อาจจะบางทีมันอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เนี่ยรูปร่างเงี้ย ปรับได้ ยืดได้ ยืด ยืด เห็นไหม ยืด เห็นไหมครับ ยืด ยืด ร่างกาย ไม่รองรับก็คือเขา เขาไอ้นี่ไม่เจอนะครับ เนี่ย ไม่รองรับก็คือไม่เป็นไรครับ ต่อไป ขัดผิว เห็นไหม ขัดผิว โห เห็นปะ เนียนเลย อันนี้สุด โห ปรับสุดเนียน เนียนไปครับ เพื่อนๆก็เอาพอดีพอดีนะครับ อย่าให้มันเวอร์เกินนะครับ อ่ะ ต่อไป โทนนะครับ โทน โทนสีปุ๊บ โอ้ ปรับสี โทนสีได้ด้วย นี่เฉพาะผิวนะครับ เจ๋งดี เจ๋งดี อันนี้ผิวเข้ม อ่า สวยงามนะครับ ต่อไป โทนแล้วใช่ไหม แล้วก็กระชับ อ่ะ กระชับ ส่วนใหญ่จะเป็นแม่แบบชำระเงินนะครับ อ่ะ ยกเลิกนะครับ ยกเลิก ไม่เอา อ่ะ ชำระเงินไม่เอานะครับ ต่อไป ลบสิวริ้วรอย ลบตรงไหนดีอ่ะ อ่ะ ตรงนี้ละกัน ตรงหัวคิ้วเนี่ย ได้ไหม ลบสิ อัตโนมัติดิ อ่ะ ผมลองด้วยมือนะ เออ ผมก็ไม่ค่อยชำนาญตัวนี้ เอาเปิดสิ อ่า เป็นอัตโนมัติก็ได้ครับ เพื่อนๆเปิดเป็นอัตโนมัติก็ได้ เพราะว่าด้วยมือ อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ มันถูแล้วมันไม่ไปอ่ะ อ๋อ ไปครับ ถูแรงๆหน่อย โอเค ออกไปแล้วปะ ไฟออกไปแล้วนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ใช้เป็นไอ้นี่แล้วกันนะครับ ออโต้ไปก็ได้นะครับ แล้วก็ศีรษะ เนี่ย เล็กลง เล็กลงไปอีก เออ ว่าแต่หัวผมเล็กก็ ก็จะดูดีนะครับ แต่จริงๆหัวโตครับ ไม่เป็นไร ต้องยอมรับความจริงนะครับ <laughs> contour ก็ ก็เลือกเอาเลยครับ contour นี่ผมไม่ค่อยจะไม่ จะ get เท่าไหร่กับผู้หญิงอะ มีย้อมผมด้วยนะ ย้อมผม สีผมนะครับ อ่า ผ่านนะครับ แล้วก็ เอ่อ เมื่อกี้ไหน contour แล้วก็ขจัดความมันครับ ขจัดความมัน นี่ ขจัดความมัน ปัดบริเวณนะฮะที่มันออกนะครับ ซึ่งเราดูไม่ออกเพราะหน้ามันไม่มันแล้ว เพราะมันแต่งมาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ รายละเอียดผิว ก็ปรับอะไรครับนี่ โอ้โห กระจ่างใสอ่ะ วัดสั้น หาผ่านนะครับ ปรับแต่งดวงตานะครับ ตาบลิง ปัดไปที่ดวงตาเหรอ <laughs> ตาสองชั้น ถูกเข้ารหัสเหรอ โอ้ย ได้ปะวะ อ่า ตาเฉียว อุ้ย เออว่ะ เออ เออ หน้าเหมือนไม่ใช่ผมเลยดูดิ <laughs> ตาชั้นเดียว เออ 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 อัลมอนด์ มีอัลมอนด์คืออะไร ตาอัลมอนด์ เอ้ย เออ เออ หน้าเปลี่ยนเลยว่ะ เออ ตาปรือเลยทุกคน เออ มัน มัน มันเปลี่ยนจริงๆนะ มันเปลี่ยนจริงๆนะ ผมควรจะตาชั้นเดียว ไอ้ตาสองชั้นปกติอะดีละ นะครับ ต่อไป ไม่เอานะ ไม่ยืนยัน อ่า ลบ อ่า ตาคล้ำนะฮะ ตาคล้ำ กดลบเลย กดลบเลย ลองดูสิ ไม่ดูไม่ออกครับ ผ่าน <laughs> ดูไม่ออก แล้วก็ทำผม ทำผม ทำผมก็เพิ่มผมลายผมได้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองเล่นดูแต่มันใส่หมวกมันดูไม่ออกนะครับ ย้อมผมก็ได้ แล้วไปฟันอ่ะ ฟันน่าจะได้ ฟันขาว โอ้โห อย่างขาว นี่อะขาวโบ๊ะอะ ฟันขาว สุดยอด ต่อไป โอ้โห จัดฟันไปแล้วนะ ใช่ไหม อ่ะ เมื่อกี้ไปแล้วจัดฟัน ฟันขาว อีกอันหนึ่งมันฟันเป็นระเบียบมันใช้ไม่ได้ครับ มันต้องเสียตังค์นะครับ แล้วก็ใบหน้าอวบอิ่ม มีร่องนะครับ หน้าผาก เบ้าตา ลองเล่นดูแล้วกันครับ ผมดูไม่ออก ผมแต่งหน้าไม่เป็น แล้วก็ภาพ เอ ไอ นะครับ ก็การ์ตูนแหละครับ มันจะเด้งไปอีกแอปหนึ่งนะครับ ก็ความคมชัดก็จะเด้งไปอีกแอปหนึ่ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวลองกดให้ดู เดี๋ยวนะ น่าจะเป็นวิดีโอนะครับ เนี่ยเขาบอกเป็นวิดีโอ ต้องดาวน์โหลดนะครับ เป็นแอป Wink นะครับ ผ่านไปนะ อ่ะหมดแล้วครับ หมดแล้ว ทีนี้ก็มันกดได้สองแบบนะ กดไปที่ตรงนี้ก็ได้นะ แก้ไขปุ๊บ อ่า ก็จะเด้งมาหน้านี้ เห็นปะ หน้านี้ก็คืออะไร มันก็เหมือนหน้าแรกนะครับ เนี่ย เป็นแม่แบบ แม่แบบ แล้วก็จะมีพวก คำสั่งปรับแมนนวลครับ อัตโนมัติ แก้ไข ปรับสี ใส่ฟิลเตอร์ ข้อความ อันนี้มัน มันเหมือนจะเป็นเหมือนโหมด อ่า โหมดแต่งรูปธรรมดานะครับ ที่ไม่ใช่โหมด อ่า แต่งหน้านะครับ แต่ว่ามันสามารถกดจากตรงนี้ได้นะครับ อ่ะ บันทึกตัวนี้นะ เนี่ย คืออย่างเงี้ย ผมจะอธิบายแบบนี้ดีกว่า คือไอเนี่ย มันสามารถกดสลับได้ จึ๊ก เห็นปะ จึ๊ก แก้ไขกับปรับแต่งใช่ไหม ก็คืออันไหน ก็คืออันนี้ไง หน้าแรกอะ เห็นไหม มันก็คือแก้ไขกับปรับแต่งครับ เนี่ย แก้ไขกับปรับแต่ง เออมันก็คือกดสลับกันนะครับ หรือว่าเลือกตรงนี้ก็ได้นะครับอ่ะประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมฝากโฆษณาหน่อยนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะโฆษณาหน่อยนะเพื่อนๆเพราะว่า YouTube ช่วงนี้ยอดน้อยคนเห็นน้อยมากๆนะครับ ถ้าไม่ขายของนี่อยู่ไม่ได้เลยนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถสั่งสินค้าออนไลน์ได้นะ
วันนี้
อย่างอย่างอันนี้ผมก็รีวิวทีพอตไปนะครับ เพื่อนๆก็สามารถ สั่งซื้อนะครับออนไลน์ผ่านลิงก์ของผมได้เลยนะครับ ผมทำลิงก์ Affiliate โปรแกรมกับ Shopee กับ Lazada แล้วก็ Asset Trade นะครับสามแบรนด์ใหญ่ๆนะครับ ของแท้แน่นอนนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามานะครับ กดเก็บคูปองนะครับ กดเอ่อเข้าไปสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดที่เป็นลิงก์ยาวๆนะครับ
อัปเดตราคา ครับสวัสดีวันอัง
อ่าอย่างนี้นะครับ กดไปที่คำอธิบายนะครับ จะอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ไปที่ตรงนี้เลย description หรือว่าในคอมเมนต์ผมก็จะแปะไว้นะครับ นี่ก็จะมี เก็บคูปอง Shopee เก็บคูปอง Lazada นะครับ แล้วก็มีสินค้าที่ผมรีวิวไว้ ถ้าอยากได้ก็ลองกดเข้าไปนะครับ แล้วก็เข้าไปสั่งได้เลยนะครับ สั่งซื้อออนไลน์ผมก็ได้ค่าขนมด้วยนะครับ แล้วก็ Asset Trade ก็จะเป็นเกี่ยวกับหมวดอสังหาแบบนี้นะครับ ก็จะมีพวกสินเชื่อบ้านนะครับ แล้วก็หมวดสมัครบัตรเครดิตนะครับ เพื่อนๆที่อยากจะซื้อของนะครับ อยากจะทำบัตรไว้รูด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะครับ ก็กดลิงก์เข้าไปสมัครได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะย้อนมากดให้ดูตอนหลังนะครับ ก็มีแบรนด์กีฬานะครับสามารถสั่งสินค้าออนไลน์ได้เลยนะครับ มีช้อปปิ้งมือถือออนไลน์นะครับ แบรนด์ดังๆ Studio เซเว่น Power Buy ที จี Phone นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ หมวดประกันรถยนต์สินเชื่อรถยนต์มีนะครับ หมวดซื้อหนังสือออนไลน์ อย่างเช่น บี ทู เอส ซี เอส อ่ามีเหมือนกันนะครับ โอเค ทีนี้เราย้อนกลับมานะครับถ้าเราอยากจะสมัครบัตรเครดิตนะครับ เอาไปรูดซื้อสินค้าซะหน่อยอ่าผมก็เชียร์ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับโซฟานะครับจริงๆสมัครตัวไหนก็ได้ ถ้าเล็งตัวไหนไว้ก็ กดได้เลยนะครับมาเปิดนะครับโซฟานี่มันจะเป็นแบบว่าคะแนนขึ้นเร็วนะครับ เพราะว่า สิบ บาทนะครับนี่สิบ บาทขึ้นแล้วหนึ่งแต้มนะครับหนึ่งคะแนนนะครับ ถ้าเป็นบัตรอื่นก็จะต้องยี่สิบห้าบาทนะครับหนึ่งคะแนนนะครับ แล้วก็แบ่งจ่ายกับบัตรได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามเดือนนะครับ อย่างเช่นล่าสุดซื้อทองนะครับ ทองไม่มีให้รูดหลายเดือนนะครับ กับร้านนะครับ ก็เลยต้องไปรูด จากร้านเต็มๆ แล้วก็ไปทำ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามเดือนกับบัตรนะครับ มันทำได้ผมทำบ่อยนะครับ แต่ถ้าอยากได้เกินสามเดือนนะครับ ก็มีดอกให้เขา แต่ถ้าสามเดือน ฟรีนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคมีก็มีค่าธรรมเนียมฟรีนะครับ โอเค เพื่อนๆก็สามารถอ่านรายละเอียดได้เลยที่ผมให้เพื่อนๆกดลิงก์นะครับ แล้วก็ส่งข้อมูลสมัครไปเลยนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ ติดต่อกลับมาก็พูดคุยกับเขาว่าเราอยากได้บัตรแนวไหนก่อนนะครับ เอาไปทำอะไร เอาไปซื้อทอง เอาไปรูด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน Shopee Lazada เติมน้ำมันกินข้าว อะไรก็ว่าไป เดี๋ยวเขาแนะนำใบที่เหมาะกับเราให้นะครับ อาจจะเป็นใบนี้หรือว่าใบอื่นๆก็ได้นะครับ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดี บ๊ายบายครับ